สวัสดีครับ สวัสดีครับร้าน TatumRack ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งนะครับ แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวแร็คหลังคาพร้อมขาจับตรงรุ่นของตัว FordEcoSport นะครับผม นี่ครับขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีร่องให้ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ของตัวราวหลังคาก็จะมี ตัวล็อกแล้วก็ตัวที่จะใส่น็อตนะครับ หลังจากเราใส่ เข้าไปปุ๊บเราก็จะใช้น็อต ตรงนี้ใส่นะครับผม จะใช้ตัว สว่านไฟฟ้าหรือจะใช้ตัว ไขควงปากแฉกก็ได้นะครับผม หลังจากใส่ด้าน ซ้ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ ด้านขวานะครับ ครับผมหลังจากประกอบตัวขาเสร็จทั้ง4ด้านนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาวางตัว ชุดแร็คหลังคาครับ ตัวแร็คหลังคาตัวนี้นะครับ เป็น หน้าเท2สเต็ปนะครับทำมาให้พอดีกับตัว FordEcoSport เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม นี่ครับ นี่ตัวแร็ค ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับผมตรงขาอะไรนี่ตรงทำมาเฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยครับ หลังจากยกวางให้ขาตรงร่องมาแล้วนะครับ เราก็ จะเอาน็อตใส่เข้าไปกับตรงล็อกระหว่างตัว ขาจับกับตัวแร็คหลังคาได้เลยนะครับ ครับผมเราก็จะไขน็อตสแตนเลสนะครับ ยึดกับตัวขาจับเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้คานนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ด้านหลังจะทำขาขึ้นสูงกว่าด้านหน้าอีกเซนหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวราวหลังคาของตัว FordEcoSport เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้เราจะทำสูงขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ ในขณะที่ด้านหน้าเนี่ยพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาไข ทุกตัวนะครับ ให้แน่นนะครับ แล้วก็จะมีการปิดจุกครับ เก็บงานนะครับผม โอเค อันเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ หน้าเท2สเต็ปนะครับติดตั้งกับ FordEcoSport นะครับผม ทดสอบความแข็งแรงครับ ครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับ FordEcoSport ครับ ติดตั้งตัว แร็คหลังคา หน้าเท2สเต็ปครับตัวนี้ขาตรงรุ่นนะครับระยะก็ตรงรุ่นไม่ต้องใช้คานครับ ด้านนี้จะมีตัวสำหรับติดไฟชีตไว้ให้นะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ ด้านหน้า1ชุดนะครับด้านหลังก็อีก1ชุดนะครับ ด้านหลังด้านล่างนี่จะมี ตัวติด LED บาร์นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดในอนาคตนะครับเราทำไว้เรียบร้อยครับ ด้านหน้าเผื่อใส่ fairing นะครับเราก็จะมีตัวยึด fairing ไว้ให้นะครับอีก3จุดนะครับด้านหน้านะครับผม ขึ้นไปข้างบนเนี่ยครับไม่ได้อยู่ เนี่ยครับ 1 2 3 จุดนะครับผม เรียบร้อยครับผม FordEcoSport ครับ